สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ บ้าน หลัง เล็กๆนะครับ งบน้อยๆนะครับ ไม่บานปลายนะครับ เอ่อ ตอนนี้หลังจากเราเทฐานรากแผ่ ไป ตามแนวกำแพงคือฐานราก ยาวๆไปตามแนวกำแพงเสร็จแล้วเราก่ออิฐนะครับ ขึ้นมาเพื่อรับแผ่นพื้น นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ กรอกคอนกรีตนะครับ ใส่ในช่องว่าง นะครับ ของผนังคอนกรีตเราแล้วเราจะเสียบเหล็กล็อกหัวแผ่นพื้นเอาไว้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาแผ่นพื้น มาวางนะครับ แผ่นพื้นสำเร็จมาวางต่อไปนะครับ อันนี้เราเตรียมงานเอาไว้นะครับสำหรับที่ว่าจะ รับพื้นสำเร็จนะครับ บ้านที่ปลูกสร้างนะครับทุกหลังเนี่ยสิ่งที่ควรจะ ลืมไม่ได้หรือห้ามลืมเด็ดขาดเนี่ยนะครับ ก็คือว่าอย่าลืม นะฮะ สายดิน บ้านทุกหลังนะฮะควรจะมีสายดินเพื่อความ ปลอดภัยนะครับ อันนี้เราเตรียมแล้วฮะข้อดีของอิฐของเราอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเวลาเราร้อยท่อเนี่ยก็จะสะดวกสะดวก นะครับ อันนี้นะฮะสายดิน สายดินเราตอกแล้วแท่งกาว นะครับแท่งแท่งกาวแท่งแท่งกาวหลอดนะครับ เพื่อกันไฟฟ้าลัดถ้าเกิดมีไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเราได้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ